สวัสดีตอนเช้าครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนักเลงปลาขาลุยลุยลุยวันนี้เรามาที่บ้านดอนเป้าเป้าเป้าครับผม เมื่อวานหว่านปลาวันนี้เรามา ลองหว่านกุ้งดูครับกุ้งก้ามกามครับผมพี่น้องกุ้งก้ามกามนะครับ ครับมาตั้งแต่เมื่อวานครับเนี่ย <laughs> เป็นไงครับเมื่อวานกำไรดีไหมครับ
จ้า
กำไรเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้1,000 กว่าบาท
เอากำไร1,000 กว่าบาทเนาะโอ้นี่ครับพี่เขามาหว่านปลาเมื่อวานครับบ่ออินทรีหัวกรวยครับผม ต่อบ่อกุ้งเลยครับเนี่ย นะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมที่สร้างความบันเทิงครับผม ตอนได้ก็ดีใจครับ <laughs> แม่นป่ะพี่ <laughs> นี่ครับ
ถ้าไม่ได้ก็นั่งกุมขมับแล้ว
ไม่ได้ก็นั่งกุมขมับครับแต่ตอนนี้บ่อหานชัวร์สุดครับ บ่อเปิดส่วนมากเจ็บตัวครับผม
แม่นอยู่
วันนี้ก็บัตรราคา 1,500 บาทนะครับผม นี่ครับคนเหมาบ่อครับวันนี้อินซีหัวกรวยครับผม
สวัสดีครับอยู่กับช่องอินซีหัวกรวยครับผม
<laughs> เป็นไปทั่วแล้วครับช่วงนี้ฝนมาครับผม ฝนมาครับช่วงนี้ เอาครับผมตอนนี้ก็รอเวลาครับพี่น้องช่วงนี้เช้าอยู่ครับนี่ กี่คนครับวันนี้20เนาะ โอ้ยบ่อ 4-5 ไร่เท่าไหร่นะ21ครับบ่อ 4-5 ไร่ครับผมเช็คแล้วครับเมื่อกี้มาถึงก็เช็คกุ้งแล้วครับก้ามกามนะครับรุ่น11ตัวโลนะครับผม นะครับผม เมื่อวานได้ขายได้กำไรกี่บาทครับ
ยังขายไม่หมดเลยครับ
ขายไม่หมดเลยนะเอาเยอะเกินไปครับนี่
เหลือปลา10 กิโลครับ
<laughs> นะครับผม นี่แหละครับ มาหอดน้องแล้วพี่น้องกินเข่าวตะดึกตะดืนแท้ปะเนี่ยโอ้ นี่ครับ เพิ่มพลังก่อนครับจะได้เตรียมของครับมื้อนี้มาลุยกุ้งครับปลากินเบี้ยแล้วสันว่า <laughs> เอาครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับนี่ เสียนตุกอ่ะสวัสดีครับผม เอา บ่ต้องร้องครับลุยครับ <laughs> นี่ครับผมลงน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับผมหวานคนละหนึ่งงานครับพี่น้อง หวานกุ้งครับวันนี้ กุ้งกามกามครับ ราคา 1,500 บาทครับ21 คนนะครับวันนี้ บ้านโนนประดูครับนี่ อำเภอบ้านเหลื่อมครับจังหวัดนครราชสีมานะครับอินทรีหัวกรวยนะครับผมเป็นคนจัดบ่อในวันนี้นะครับนี่ ช่วงรอเวลาครับพี่น้อง โอ้ยห่างกันมากครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศครับรอบๆบ่อครับนี่ เสียตันก็ยังอยู่นะครับยังไม่กลับยโสนะครับมาวานบ่อกุ้งอีกนะครับวันนี้ เสียตันนะครับผมเมื่อวานนี้ได้เยอะครับ ได้เยอะกับเพื่อนครับ ได้แชมป์ครับเมื่อวาน นี่ครับพี่น้องโอ้บรรยากาศครับกว้างครับอีกแล้วครับผมหวานสบายครับไม่รู้ว่าจะสบายหรือจะเหนื่อยครับพี่น้อง นะครับผม นี่ครับโอ้ ถ้ากุ้งเยอะกุ้งตัวใหญ่นี่สนุกเลยครับวันนี้ วันนี้หวานก่อนหวานหลังก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องเพราะว่าบ่อมันกว้างครับผม บ่อมันกว้างนะครับ กติกานะครับผมแหเดียวนะครับผมไม่มีตัวช่วยนะครับแต่ว่าให้มีคนเก็บกุ้งได้นะครับผม ใกล้เวลาแล้วพี่น้อง เช็คคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูแหแรกครับนี่ รอดูแหแรกครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับราคา 1,500 บาทพี่น้องครับถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ กว้างครับกว้างมื้อนี้ เห็นว่าใครไม่มาวันนี้จะเสียใจครับ1 2 3จวดครับผมจวดแล้วครับพี่น้องโศกๆมันๆครับพวกเราครับโอ้ยหวานบ่หอดกันหรอกครับ คันเป็นปลากับแลนลี่ได้แล้วครับนี่แต่นี่แห้งกุ้งครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับผม มารอดูนะครับแหแรกครับจะเป็นยังไงนะครับผม ลุ้นกันครับพี่น้อง หวานกุ้งนี้ไม่เหมือนหวานปลานะครับนี่ ถ้าหวานปลานี่มันจะเข้าพอครับนี่ครับพี่น้องซูมให้ดูครับแหแรกนะครับ เสียตันจะเป็นยังไงครับเนี่ยมาดู เบิ้งพี่น้องห้าวขึ้นมาแล้วฟับ โอ้ยติดปลามาด้วยครับนี่ ปลานิลครับกุ้งก็มีครับผม กุ้ง2 ตัว 3 ตัวครับนี่ มีปลาด้วยครับนี่ นี่ครับกุ้งครับเห็นแล้วครับก้ามกามครับนี่โอ้โหสุดยอดครับผม ก้ามกามตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เอาละครับมารอดูอีกครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ได้กันทุกคนครับแหแรกครับผม กุลซีหาตัวครับก้ามกามตัวใหญ่ๆสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวมารอลุ้นเจ้านี้ครับนี่ ห่าวมาแล้วครับ เบิ้งว่าสิติดมาจากตัวพี่น้อง กำลังจะยกครับนี่ ดูกันครับ ยกขึ้นมาแล้วครับโอ้ยก้ามกามตัวอย่างใหญ่ครับนี่ปลาก็ไซส์สวยๆครับพี่น้อง ปลาไม่สนใจครับสนใจกุ้งก่อนครับนี่ <laughs> เอ้ยกุ้งราคาดีครับผมเอากุ้งก่อนครับปลาไว้ทีหลังครับนี่ โอ้สุดยอดครับนู่นครับได้กันทุกคนครับวันนี้ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับผมเพราะว่ามันห่างครับ มี21แพครับวันนี้ มันห่างครับพี่น้อง นี่ครับ หมุนมาแล้วครับหวานยากนะครับกุ้งกามกลางเนี่ยมันจะถอยหลังนะครับกุ้งเนี่ยพี่น้อง มารอลุ้นกันครับมาดูครับนี่ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับมาดูว่าจะมีกี่ตัวครับโอ้ยเป็นตัวเล็กครับโอ้ปลามาแล้วครับปลามาแล้ว เอาละครับโอ้กุ้งก็มีครับนี่ กุ้งก็มีครับผม อ้าวไปเรื่อยๆครับวันนี้ นี่มาเบิ่งคนฟังครับพี่น้องนี่กุ้งก้ามกามตัวเป็นๆครับนี่สดจากบ่อครับนี่ โอ้1ตัว2ตัว3ตัวครับนี่ นี่ครับไซส์สวยๆครับพี่น้อง ไม่ผิดหวังครับวันนี้ มาดูคนแพ้แล้วก็หันมาดูคนฟังครับนี่โอ้หลายตัวครับพี่น้อง ยอดครับ นี่ครับพี่น้องมันกะบ่เร้าใจไปเลยนะครับเนาะแต่กะ ถือว่า ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผมนี่กุ้งครับผมใครไม่เคยหว่านกุ้งก็ จะได้เห็นนะครับผม ก็นี่เป็นครั้งแรกของช่องนะครับที่ถ่ายบ่อกุ้งก้ามกามนะครับทุกทีก็จะเป็นกุ้งขาวนะครับผม นี่ครับ ได้กันทุกคนครับพี่น้องคนฟัง นี่ครับผม นี่มาดูเจ้านี้ครับนี่ ทั้งปลาทั้งกุ้งครับนี่โอ้ยมีแต่ตัวสวยๆครับนู่นนะครับสดๆครับผม ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ 250 ถึง 300 นะครับผมพี่น้อง นี่เราไปกินนะครับไปหาสดๆนะครับผมไม่ต้องกลัวสารพิษครับนี่ขึ้นจากบ่อสดๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวมาดูอีกเจ้าหนึ่งครับนี่เซียนจิ๊บครับนี่
พี่น้องมัน
ดูครับเป็นยังไง
เนี่ยมาเบิ้ง เป็นไม่กะมัง
จวดครับนี่ โอ้โหดูตัวกุ้งพี่น้อง สุดยอดนี่ครับนี่อันนี้ก็อยู่ประมาณ2โลครับนี่หว่านแห ยังไม่ถึง10นาทีครับนี่อยู่ประมาณ2โลครับนี่ ขึ้นมาแล้วครับ ดูตัวกุ้งครับพี่น้อง
มันครับพี่น้องมันครับนี่โอ้ยมีงามเลย
นี่ครับ สดๆครับนี่ โอ้ชานี่หลายๆตัวครับนี่
กุ้งบ้ากรามบ้ากราม
นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ยอดครับสุดยอดครับนี่
1,500ครับ1,500
ใช้แห2เซนครับ นี่ครับกลับมาดูเจ้าเดิมครับเพิ่งปลดไปเมื่อกี้นี้หวานใหม่แล้วครับนี่โอ้ยกุ้งเยอะครับวันนี้กามกามตัวสวยๆครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เมื่อวานแกก็ไปหว่านบ่อปลามาครับจับฉลากครับได้เบอร์7ครับ ดวงไม่ดีเท่าไหร่ครับคิดว่าปลาจะไปหาครับปลาไม่ไปหาแต่ว่าก็ได้กำไรอยู่ครับเมื่อวาน
พี่เดียวโทรมา
นะครับเดี๋ยวมาดูนี่ครับคนเหมาครับผู้รับเหมาครับอินซีครับผม
ไม่มีตากล้องถือไม้ให้อ่ะ
มาดูครับนี่
น้องไปก่อนนะครับวันนี้
ดูตัวกุ้งครับ ได้หลายตัวอยู่ครับนี่ โอ้ยดูพี่น้อง กุ้งก้ามกรามครับนี่ บัตรราคา 1,500 บาทครับโอ้หลายตัวครับพี่น้อง อันนี้ตัวไม่ใหญ่ครับนี่
วันที่17อย่าลืมนะครับผมนี่ครับ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ นู่นครับพี่น้องโอ้ยมองเข้าไป
หลายตัวเลยครับ
ในบ่อครับนี่ห่างกันเลยครับนี่19 คนครับบ่อ4 ไร่ครับนี่ นี่ครับกุ้งครับโอ้ตัวใหญ่ก็มีครับ
เสียงคู่คิดลั่นบ่อนะครับ
นี่ครับสู้กันยาวๆครับวันนี้ ได้กันทุกคนครับนู่นครับเสียนดูครับอยู่ตรงกลางครับนู่น
เหลี่ยมอย่างเหลี่ยม พี่ดู
ถูกดีเหมือนกันครับตรงกลางนะครับพี่น้อง
โอ้ยกุ้งขาว โอ้ย โอ้ยดูตัวนี้พี่น้อง
นี่ครับผม นู่นครับห่างไหมครับ นี่ครับมาดูอีกเจ้าหนึ่งครับนี่ นี่ใส่กระบะปูนเลยครับพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาครับผมเดี๋ยวค่อยคัดแยกอีกทีนึงครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยครับนี่ นี่ครับ น้ำมันไม่ใสแต่มองเห็นอยู่ครับนี่เห็นแต่กล้ามครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ครับกุ้งครับ นี่ครับ ไซส์นี้โล300ครับนี่ นี่แต่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่เจ้านี้ครับ นี่ครับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ก็ได้กันทุกคนครับผมคนละโล2 โลครับตอนนี้ นี่ครับกองเชียร์ครับ <laughs> ทีมงานโนนสูงครับโนนสูง มาแต่เมื่อวานครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูบ่อนี้ครับนี่ ด้านหัวครับนี่ นี่ครับเสียนชัยครับนี่เอาอยู่มุมนี้เลยครับคนเดียวเลยนี่ครับ นะครับผม หวานกันเหนื่อยแล้วครับวันนี้พี่น้อง นี่ครับเดินมาแล้วครับ มีไหมครับมีไหม โอ้
ถ่ายเข้าไปครับถ่ายเข้าไป
ยิ้มแฉ่งเลยครับเดี๋ยวมารอดูตัวกุ้งครับเนี่ย นี่ครับโอ้หลายตัวครับพี่น้อง หลายตัวครับนี่โอ้สวยๆนะครับมีตัวสวยๆครับ นี่ครับกุ้งครับโอ้ไข่ก็มีครับนี่โอ้ไข่เหลืองเลยพี่น้อง นี่ครับหวานกุ้งครับต้องมีเทคนิคนะครับ หลายตัวเลยครับนี่ ช่วยกันไม่ได้ครับแต่ช่วยเก็บกุ้งเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะ หัวหลุดนะครับผม ถ้ามันขึ้นจากน้ำมาแล้วมันไม่มีน้ำแข็งนะครับต้องน็อกน้ำแข็งเลยนะครับ นี่ครับมาดูอีกเจ้านี้ครับนี่มีตัวไหมครับนี่ ดูใกล้ๆพี่น้อง นี่ครับโอ้นี่ตัวไม่ใหญ่ครับผมนี่กุ้งขาวครับกุ้งขาวก็มีครับแต่ไม่เยอะครับพี่น้อง นี่ครับ เดินรอบๆบ่อครับนี่ดูคนฟังก่อนพี่น้องตรงกลางเราถ่ายไม่เห็นครับเพราะว่ากุ้งมันตัวเล็กครับ ก็หวานกันไปครับเดี๋ยวรอตอนขึ้นทีเดียวครับพี่น้อง นี่ครับมาอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ย
ปลากระสูบ
ปลาก็เยอะครับกุ้งก็เยอะครับนี่กุ้งขาวครับ
ตะเพียนไม่ใช่สูบตะเพียน
ปลาตะเพียนครับโอ้ตะเพียนใหญ่พี่น้อง เมื่อวานบ่อเมื่อวานนะครับก็ปลาตะเพียนก็ไซส์โลครับไข่เต็มท้องครับวันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาหวานกุ้งก้ามกรามครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวกลับมาดูอินทรีครับ นี่ครับดูคนฟังเลยครับตอนนี้ ตรงกลางถ่ายไม่ถึงครับพี่น้อง มืดครับ นี่มาลองแอบดูครับนี่แอบดูครับพี่น้อง จะถูกกุ้งไหม ชานี้ อุ้ย เงียบๆครับไม่ยอมบอกใครครับนี่
นี่ครับดู
นี่ครับจับโชว์เลยครับนี่ โอ้ยดูไซส์กุ้งพี่น้องอันนี้โล 300สบายๆครับนี่
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับโอ้ หวานคนเดียวเลยครับฝั่งนี่ครับ ประมาณ1งานครับนี่คนเดียวเลย มารอดูมีตัวไหมครับนี่มาแล้วครับ นี่ครับโอ้ ตัวใหญ่ๆครับผม นี่ครับทีมงานนักเลงปลาครับผม มาทำดูฝั่งนี้กันบ้างครับผมเซียนต้นดานขุนทดครับนี่มาแล้วครับไปหมดครับโอ้ยหอยพี่น้องไกลๆเราไปหมดครับผมหอยขมครับภาษาลาวเรียกหอยจูบ
มาคลิปด้วยนะครับแล้วก็มาหวานด้วยนะครับพี่น้อง สายหวานครับผมสายหวาน
หอยจูบครับหอยจูบ นี่ครับปลากับกุ้งครับผม ปลากับกุ้งก็ได้กันอยู่ครับพี่น้องได้เยอะอยู่ครับนี่ นู่นครับโอ้ยอากาศดีครับพี่น้องสงสัยพายุออกแล้วครับนี่ กองเชียร์ก็ลุ้นอยู่ครับเดียวต่อเดียวครับวันนี้ไม่มีตัวช่วยครับแต่ว่าลงมาเก็บกุ้งได้ครับ
โอ้เดี๋ยวมันเทเนาะ
นี่ครับ ชุดแรกเอาขึ้นมาแล้วครับนี่เซียนเจนครับโอ้ยดูพี่น้องปลาครับนี่ เต็มถังเลยครับ โอ้นี่ครับอันนี้ปลากับกุ้งครับนี่ต้องมาแยกต้องมาคัดก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ากระชังประมาณเดียวครับนี่ครับโอ้ นี่ครับ ช่วยกันเก็บครับนี่ โอ้ดูตัวกุ้งพี่น้อง โอ้ มีไซส์300ครับโอ้ยสุดยอดครับนี่ครับ โอ้โหหนีบ <laughs> กุ้งหนีบมือครับผม โอ้
คัดกุ้งใส่อันนั้นไว้ก่อนน่ะ
1,500 บาทครับถ้า300ก็5กิโลครับ3 5 15ครับผม5กิโลก็ได้ทุนคืนแล้วครับวันนี้
เอาปลาออกก่อน กุ้งไว้ที่หลัง
ที่เหลือเป็นกำไรครับแต่ว่านี่เอาขึ้นมารอบแรกรอบนี้นี่น่าจะได้แล้วครับทั้งทุนทั้งกำไรครับนี่ โอ้นี่ครับเซียนเจนครับกับเซียนดูครับผม จตุรัสครับวันนี้
บอกหอยเอา บอกหอยเอาถิ่มเลย
เอาขึ้นมาคนแรกเลยครับ
หอยเอาใส่ในกระมังไว้ก่อนนั่นแหละ
ต้องเอาขึ้นมาอัดน้ำแข็งครับผมพี่น้องไม่งั้นมันจะเน่าครับ กุ้งครับถ้าขึ้นจากน้ำแล้วต้องอัดน้ำแข็งเลยครับเพื่อคงความสดมันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยดูตัวพี่น้อง นี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่กินนี่ก็ ตัวหนึ่งก็อิ่มเลยครับนี่ แต่ถ้าเด็กนี่ต้องตัวหนึ่งก็ต้อง2คนแล้วครับพี่น้อง <laughs> ว่าไปครับนู่นครับอุ้ยพรีเซนเตอร์เราก็น่ารักครับสวยครับนี่ โอเคครับดูตัวกุ้งครับนี่วางบนฝ่ามือครับนี่โอ้ดูครับนี่ ตัวอย่างใหญ่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงแว่วๆครับพี่น้องว่าใครได้กบครับนี่ครับตามมาดูเลยครับนี่ โอ้เจ้าของผู้รับเหมาอีกแล้วครับผีบ้าได้กบครับ <laughs> โอ้พี่น้อง
เสีย
คนหมานทำยังไงก็หมานนะครับนี่นี่ครับโชว์กบเลยครับนี่ ทั้งกบทั้งกุ้งครับพี่น้อง
ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งกบนะครับนี่นี่นี่
ผีบ้าได้กบครับ <laughs> สุดยอดครับ
นี่กุ้งครับ
ใส่กุ้งครับผมโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องสะออนไลน์ นี่ครับผมวันนี้ ตามสายตานะครับผมก็ได้กันทุกคนครับพี่น้อง
แม่ดีนะตะครุบเมื่อกี้แม่ตะครุบน่ะเรียบร้อยเลย
ดูดนี่
กุ้งนี่ท่านผู้ชม
ดูไซส์กุ้งครับ ก็20คนครับ ได้กันทุกคนครับผม นี่ครับดูไซส์กุ้งครับนี่อินทรีหวานขึ้นมาครับนี่ชาละ 4-5 ตัวครับแต่ว่าไซส์สวยครับ อยู่ประมาณ10 ถึง 13 ตัวโลนะครับนี่รอบนี้
วันนี้ปลานิลไม่เอาครับวันนี้ปลานิลผมเอาให้ตะโหลดนะครับวันนี้ท่านผู้ชม
นะครับก็มีเล็กมีใหญ่ครับปะปนกันไปครับผม
วันนี้ผมเอาแต่กุ้งกลับบ้านนะครับวันนี้
แต่ก็ถือว่าพอสมควรครับนี่ถือว่ากุ้งก็ใช้ได้อยู่ครับนี่
ใจก็อยากให้กุ้งครับแต่เผอิญว่ากุ้งมันแพงกว่าปลาครับ นี่ ครับ นู่นน่ะนู่นน่ะหนีบมือแล้ว
ได้ยินเสียงครับเพิ่งได้ตัวใหญ่ตัวเดียวครับพี่น้องที่เหลือตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆนี่ไม่ใช่เล็กนะครับเล็ก2 นิ้วครับผม ยิ้มแฉ่งเลยครับผม <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศครับจากหว่านปลามาหว่านกุ้งครับพี่น้อง
ค่อยกินค่อยไป
นี่ครับ เอาขึ้นมาแล้วครับต้องมาน็อกน้ำไว้ก่อนครับพี่น้อง โอ้ยหมดแล้วพี่น้องเบิ่งใส่กุ้งดู นี่ครับโอ้ยนี่ก็จะประมาณ2 โลครับ2-3 โลครับพี่น้อง โอ้ไปครับลุยกันต่อครับนี่ บรรยากาศดีครับวันนี้อ้าวเข้าฝั่งเข้าฟ้าแล้วครับไม่รู้ว่าจะมีตัวไม่มีนะครับผม ต้องรอดูครับนี่
เดี๋ยวไปบนอ่ะพี่
นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่ ปลาตันของเราครับนี่ แบกขึ้นมาแล้วครับรอบแรกครับนี่ นี่ครับทั้งกุ้งทั้งปลาครับ
มาแล้วแกแบกไปหน่อยเนาะ
ครับผม ตามไปดูสักหน่อย นี่ครับต้องมาคัดแยกก่อนครับ ต้องเอาขึ้นมาไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวตายไปแล้วมันจะหัวหลุดนะครับมันจะเน่าครับ ต้องมาอัดน้ำแข็งไว้ครับพี่น้อง นี่ครับถุงแรกครับโอ้รวมมาเลยครับนี่โอ้ยกุ้งพี่น้อง นี่ครับได้กันทุกคนครับมีแต่ไซส์สวยๆครับผมกุ้ง โล300ครับนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆครับ กลับไปลุยต่อครับ นี่ครับผม
หยิบรถแม่ครับหยิบรถ หยิบรถครับหยิบรถ
โอ้ยพี่น้อง
เอาใจนู่นจ้ะ
หมานกันทุกคนครับทั้งกุ้งทั้งปลาครับนี่ครับมีหอยจุ๊บด้วยครับหอยจูบครับผม
ครับหยิบรถหยิบรถ
มีตัวอ้วนๆครับพี่น้อง นี่ครับผลงานครับวันนี้ นี่รอบสองครับรอบสองนี่ครับกามครับ นี่ครับผม ดูปลาดิยกปลาดิยกปลาดิ นี่ครับปลาครับ โอ้นี่ครับปลาครับพี่น้อง สุดยอดครับวัด1,500ครับผม โอ้นี่ครับของโปรดครับหอยครับ หอยจรุบหอยจรุบนะครับผม โอ้ นี่ครับผม เจ้าหนึ่งครับโอ้ยนี่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาครับนี่ ดูตัวกุ้งครับ นี่ครับใหญ่ๆครับ นี่ครับอีกลังหนึ่งครับนี่ มาใส่นะครับเนี่ย
น้องชิมหน่อย
น้องชิมนะครับเซียนน้องชิม นี่ครับผมเป็นไงครับทั้งนี้
ทั้งนี้บ่ปานใดหรอกครับ
บ่ปันใดครับบ่ปันใดคือ
เบิ่งในถังอะครับ จะน้ำแข็งอย่างไร
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ เซียนตุ๊กครับ มาหาแอบเบิ้งของเขาพี่น้องป๊าดมีแต่เหนียวเดียวตัวเนี่ย
หลาย
โอ้น้ำแข็งมีป่ะเนี่ยน้ำแข็งมีป่ะเนี่ย
บัว
ไอ้ยกบังปลาด้วย
แข็งน้อยเดียว
กุ้งนี่คือ เป้าหมายวันนี้ครับแต่นี่ของแถมครับเนี่ย ของแถมประมาณ60 โลครับ <laughs> เสียนตุกครับเสียนตุกครับโอ้ เอาขึ้นมา2 รอบ3 รอบครับพี่น้อง
แมน
เต็มถังเลย
บ่มีบอนไซอ่ะ
นี่ครับทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยหอยจุ๊บครับ
บ่มีเห็นปลาดอกไม่หอยครับ
ไม่กินหอย นี่
นี่คืออะไรครับ กุ้ง กุ้ง
พุ่น ปลาไม่เห็นดอกปลาแข็งที่ทำไปแล้ว
โอ้มีแต่น้ำแข็งครับพี่น้องไม่เห็นดอกปลาเต็ม2ลังแล้วครับ
กุ้งแล้ว
นี่ครับเขามาจอบเบิ้งครับจอบเบิ้งพี่บอยครับจักเป็นเฮ็ดหยังมุ่นเนี่ยงัดอยู่นี่ละ โมเมนเสียนจกคือเขาจะไปหาจก
เห็นคนก็เจ้าจกแล้วอยากจกเรื่อง
ครับผมได้พอสมควรนะครับเนาะ โอเคครับพรุ่งนี้เจอกันที่แก้งคอครับผม ครับบ่อกอฉลองฟาร์มครับบัตร 2,000 ครับนี่ วันนี้มา ออเดิร์ฟครับเดิร์ฟครับนี่ ขึ้นมา2 เที่ยว3 เที่ยว
ไปโกยไปโกย
เอ๊ะ
ด้วยหอย
นี่ครับ
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ ปาดพี่น้องอันนี้ถัง100 ลิตรนะครับ เครื่องถังครับ
เดี๋ยวใส่นี่กันบัด
สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ทีเด็ดของเราครับนี่หอยจุ๊บครับมีเท่าไรขายหมดครับเนี่ย
อะไรปลาบ่ปลาเนี่ย
บ่เบิ้งดอกได้หลายพด นะครับผมชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม จะพาไปหว่าน แหจับปลานะครับสนุกสนุกครับ กับช่องนักเลงปลาขาลุยครับนี่ นะครับผม บัตร 1,500ครับวันนี้ พรุ่งนี้บัตร 2,000 ครับยกไหวไหมครับเนี่ย ขอแรงครับขอแรงครับบอกแล้วอย่าเอาเยอะครับเนี่ย หวานไปมันเพลินครับ1 2อึ๊บโอ้ อยู่ไหมครับ50 โล นี่ครับ กุ้งนี่เป็น ทีเด็ดครับแต่ว่านี่เป็นของแถมครับนี่
ของปลอมครับ
ของปลอมครับ นะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ